สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องข่าวดาราร้อนแรง ย้อนชมละครเรื่องแรกของชมพู่อารยา แฟนๆแห่ทักนี่แฝดพายุชัดๆ ลูกสองแล้วไง คุณแม่ซุปตาอย่างชมพู่อารยายังคงเป๊ะคงกระพันไม่เปลี่ยน ยืนหนึ่งในวงการมาตลอดหลายสิบปี เรียกได้ว่าเธอเป็นอีกหนึ่งคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิต มีสามีที่ดี มีลูกๆที่น่ารัก แถมพี่สายฟ้าพี่พายุ ยังเป็นที่รักของแฟนๆอีกด้วย วันนี้เราจะพาทุกคนไปย้อนชมผลงานละครเรื่องแรกของสาวชมพู่กันค่ะ เป็นเรื่องเพลงพาย ที่แม่ได้ประกบคู่กับบีสวิทออกอากาศทางช่อง 7 เมื่อปี 2542 เรื่องนี้แฟนๆ หลายคนยังจำได้ดี แต่อีกหนึ่งจุดที่แฟนๆ โฟกัส คือความสวยของแม่ ตอนนั้นดูเหมือนน้องพายุเป๊ะเลย